ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย ในหัวข้อคำที่มีตัวสะกดดอเด็กหรือมาตราแม่กดกันต่อเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกคำว่าเกิด ต่อไปเลยค่ะ คำว่าเชิด เปิด ต่อไปค่ะ คำว่าเทิดนั่นเองค่ะ มาฝึกอ่านตัวสะกดกันนะคะ คำว่าเกิดสะกดยังไงคะ กอเออดอ เกิด ต่อไปค่ะ คำว่าเปิดสะกดยังไงคะ ปอเออดอ เปิด อ่านทันไหมคะลูก ต่อไปค่ะ คำว่าเชิดสะกดยังไงคะ ชอเออดอ เชิด ต่อไปค่ะ คำว่าเทิด สะกดยังไง ทอเออดอ เทิด ค่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะ นี้นะคะ อ่านว่าเป็ด เด็ด เข็ด และเห็ดค่ะ ต่อไปนะคะ มาฝึกอ่านตัวสะกดกันค่ะ คำว่าเป็ดอ่านว่ายังไง สะกดยังไงคะ ปอ เอ ดอ อ่านว่า เป็ด ต่อไป คำว่าเข็ด สะกดยังไงคะ ขอ เอ ดอ อ่านว่า เข็ดค่ะ เลย คำว่าเห็ด สะกดยังไงคะ หอ เอ ดอ เห็ด ต่อไป คำว่าเด็ด สะกดยังไงคะ ดอ เอ ดอ อ่านว่า เด็ด ค่ะ ในเฟรมสุดท้ายนี้นะคะ เป็นใบกิจกรรม คำสั่งให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ให้สวยงาม และฝึกอ่านลงในสมุดภาษาไทยของเราที่เราเขียนทุกวันนะคะ คำแรก แถวแรกนะคะ อ่านว่าดูเห็ด แถวต่อไป เปิดดู และแถวสุดท้าย อ่านว่าไข่เป็ด เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กดนั่นเองนะคะ ที่เราฝึกอ่านไปเมื่อสักครู่ ให้นักเรียนทำส่งในสมุดแล้วส่งในกลุ่มไลน์กันเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ